สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ ช่วงวันวาเลนไทน์ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวตุลความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวช่วงนี้เหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่คุณต้องสะสางงานเก่าสะสางเรื่องเก่าๆนะคะหรือสะสางในเรื่องราวของ ธุรกรรมนะคะ ธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือธุรกรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะของชาวราศีตุลช่วงนี้ เรามองเห็นว่าชาวราศีตุลในบางคนในบางคู่ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายหนึ่งเลยซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมที่อยู่อาศัยอีกต่างหากอาจจะเป็นเพราะว่า ปล่อยเนิ่นนานมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวราศีตุลช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการ เขาเรียกว่า เดินทางนะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องชาวราศีตุลช่วงนี้มีเรื่องของโชคอะนะคะเรื่องของโชคเข้ามา สำหรับคนที่มีคู่นะ คุณอาจจะ ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างของขวัญก็ได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะต้องซื้อของขวัญก็ได้นะคะ ให้กับคนในครอบครัวให้กับบริวารหรือคุณอาจจะได้ก็ได้ด้วยนะคะ ตำแหน่งของชาวราศีตุลค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะบางคนนะคะตัดสินใจที่อยากจะวางรากฐานปูรากฐานอนาคตเพื่อครอบครัวแล้วบางคนมีเรื่องราวที่อยากจะศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อมาลงทุนธุรกิจก็ได้นะคะหรือเพื่อ มาประกอบธุรกิจภายในครอบครัวได้หมดเพราะเรามองเห็นว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวของการ ปรับปรุงหรือว่าเรื่องของนิติกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับที่ทางที่อยู่อาศัยนะคะ บางท่านมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายในลักษณะที่ว่าการศึกษาเล่าเรียนบุตรแต่การศึกษาเล่าเรียนน่ะ มันเป็นการศึกษาเล่าเรียนในลักษณะที่ว่าโอเคเรียนต่อระดับสูงก็ได้อีกด้วย ของชาวราศีตุลถ้า เรื่องราวความสัมพันธ์ในภายในครอบครัวเราก็มองเห็นว่าก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่คุณวิตกกังวลมีแต่เรื่องราวสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบทั่วไปนะคะรายล้อมทั่วไปเลยเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะแต่เราเห็นว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลบางท่านค่ะบางท่านสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวมีเรื่องราวของการอยากจะเดินทางไปทำบุญนะคะ ที่ไหนก็ได้ที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องราวของการเดินทางไปทำบุญไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปขอโชคขอลาภอีกต่างหาก เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่า คนที่มีประเด็นค่ะนะคะคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้างของชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านนะคะ บางท่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ธุรกรรม ใครที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้นะ เราก็คิดว่าคุณก็น่าจะห่างเหินกับความสัมพันธ์มานี้นะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องราวธุรกรรม ที่มันยังต้องสะสางกันนะคะยังต้องเคลียร์กัน แต่ถ้าท่านใดไม่ได้เป็นครอบครัวกันมาเราก็มองว่าตอนนี้คุณพักหัวใจแล้วแหละ เราเชื่อว่าคุณก็พยายามหาความสุขใส่ตัวเองแล้วหาความมั่นคงหาความสำเร็จใส่ตัวเองแล้วคุณพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะโอเคคุณรู้แล้วล่ะว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับปัญหาตรงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะครอบครัวเข้ามาแทรกแซงอะไรประมาณนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นว่าชาวตุลคุณเหมือนกับคุณพอแล้วอะจะหาความสุขใส่ตัวเองแล้วนะคะคุณพักเบรกหัวใจแล้วคุณพยายามปล่อยวางแล้วคุณก็อาจจะต้องยอมรับเหมือนกับเป็นฝ่ายยอมรับความจริงนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ก็ยอมรับสภาพไปว่าโอเคสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณเคยวางอนาคตร่วมกันความมั่นคงร่วมกันมันมองไม่เห็นช่องทางละอะไรประมาณนั้นเหมือนกับว่าก็ยอมรับสภาพอะ คือไม่สมหวังในความรักอะไรประมาณนี้นะคะกลับกลายแต่มันก็ยังดีว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัวตนของคุณคุณจะเริ่มมองหาความสุขเข้าหาตัวเองหนึ่งคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ชีวิตของตัวเองตอนเนี้ยนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือการงานสำเร็จมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวตุลเป็นอยู่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาคนนั้นของชาวตุลค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวตุลบางท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย โอ้ เราเชื่อว่าตัวเขาเองก็ตัดสินใจ ชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าเขาก็จะเริ่มต้นใหม่ชีวิตของ เริ่มต้นใหม่เช่นกันเพราะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเขาก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าโอเคมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วต่อไปนี้เขาต้องมองเห็น ตัวเองอะนะคะต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเองต้องมองเห็นว่าตัวเองสามารถที่จะมีอะไรที่ดีขึ้นหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับเขาแล้วระหว่างคุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างไปทำไมต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของงานตัวตนของชาวตุลก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องของงานหรือคุณอาจจะกลับไปหาคนเดิมอะไรของคุณก็ได้ถ้าคุณมีคนเดิม เป็น ตัวจริงเสียงจริงก็แล้วแต่ส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะแน่นอนแล้วล่ะนะคะนับจากนี้ก็เขาเช่นกันนะคะแต่สิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาเรามองว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาโดยลักษณะที่ว่าหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าตัวเขาอะนะคะมันดีขึ้นมันปลอดโปร่งมากขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เขากับคุณมันรักๆเลิกๆกันมาสักพักหนึ่งหรือเราเขากับคุณเขาก็รู้ตัวแล้วว่ามันไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ครั้งนี้สู้ตัวเองอะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าไหมตัวเองยังมีค่าตัวเองยังมีทางออกตัวเองยังมีความหวังนะคะในอนาคตของตัวเองนี่คือฝั่งเขานะคะเรามองว่าฝั่งเขาเขาก็น่าจะคิดแบบนี้นะ โอเคค่ะเขามีความหวังมากเลยในชีวิตว่าตัวเขาเองจะต้องดีกว่าเก่าตัวเขาเองจะต้องได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างในรายล้อมรอบตัวเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอะไรก็ตามนะคะนี่คือฝั่งเขาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ความในใจนะคะมาดูความในใจของชาวตุลจะเป็นยังไงจะสื่ออะไรให้เขารับรู้ ชาวลัคนาราศีตุล ว้าว ใจของคุณน่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ ทำไมเรามองเห็นว่าใจของคุณคุณก็ยังมีหวังกับตัวเองเสมอ นะคะเราคิดว่าคุณยังมีหวังแล้วเราก็เชื่อว่า คุณมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาไหม เพราะตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าอารมณ์หรือใจของคุณคุณกำลังคิดอย่างเดียวเลยว่าโอเคถ้าคุณจะมีความรักครั้งใหม่ นะคะเนี่ยค่ะเรามองเห็นว่าคุณมีความหวังแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาคุณน่าจะมีความรักครั้งใหม่แต่เป็นความรักที่เป็นคู่นะคะหรือคุณหวังแบบนั้นก็ได้คุณหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้พบรักที่ดีพบรักที่เป็นคู่ครองที่คู่ควรกันด้วยแล้วเราก็เห็นว่าคุณ ไปนั่งนึกถึงความรักที่มันเหมือนกับว่า ขอยังไงก็ได้ขอให้เจอคู่แท้อะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณหวังหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเคยวาดหวังกับเขาไว้นะคะว่าคุณจะครองคู่ด้วยกันจะอยู่กินกันดีจะรักใคร่กันดีอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เรากลับมองว่าเรื่องตรงนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณต้องเก็บไว้ในใจแล้วอ่ะนะคะ ชีวิตของเรามันขึ้นมาให้ว่าชีวิตของคุณอ่ะ คุณหวังอนาคตมากกว่านะคะคุณไม่ได้หวังกับอดีตนะคะตรงนี้ อดีตมันหวังแต่มันผ่านมาแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีตุลที่มองเห็นว่าอย่างน้อยๆใจของคุณลึกๆอ่ะ คุณก็หวังว่าโอเคคุณจะต้องได้คู่ครองที่ดีงามนะคะ ที่ดีงามแล้วก็ความรักลงตัวด้วยแล้วสิ่งที่คุณหวังอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของฐานะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแต่เรามองเห็นว่าเป็นเรื่องของการงานคุณหวังว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จพอการงานคุณประสบความสำเร็จเดี๋ยวรักดีๆรักที่แท้จริงก็จะตามมาเองนี่คือสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะในใจของคุณทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ในใจของเขาจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะ ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูกันว่า ความในใจของเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ตอนนี้ เขาไม่ได้คิดอนาคตวางอนาคตอะไรมากมายเลยในเรื่องของความรักนะคะเพียงแต่ว่าเขาคิดอย่างเดียวว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเจอคนที่ใช่สำหรับเขาเองคนที่มีความรักจริงจังจริงใจเองคนที่มีความรักที่มั่นคงเองแล้วเราก็เห็นว่า เรียกว่าอะไรดีอะ เห็นว่าต่อให้เขาเจ็บต่อให้เขารู้สึกว่าเขาจบกับคุณต่อให้เขารู้สึกว่าโอเคคุณไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขาก็ยังคิดว่าตัวเองยังไงก็ต้องมีโอกาสนะคะอะไรประมาณนั้นนี่คือต่างคนต่างหวังต่างคนต่างเดินนะคะเราก็เชื่อว่าต่างคนต่างเดินจริงๆเรื่องราวตรงนี้เราไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำแต่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมชาวราศีตุลคุณก็หวังว่าจะได้เจอรักแท้ส่วนตัวเขาเองเขาก็หวังว่าอยากจะได้เจอรักที่ดีหรือแม้แต่ทั้งว่าถ้าเป็นฝ่ายเขากระทำคุณก็ย่อมหมายถึงว่า โอเคในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายเขาไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้าอนาคตอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเราก็มองว่าลักษณะเขานะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายกระทำคุณนะคะ เราเห็นว่าเขาอาการของเขาเป็นคนขี้เบื่อไหม พออยู่กันนานไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นถ้ามันมีแต่เรื่องแย่ลงอ่ะเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือเปล่าเปลี่ยนใจตัวเองได้หรือเปล่านี่คือสิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้แต่เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างภายในใจของเขาเขาหวังอย่างเดียวจริงๆ เขามุ่งหวังไปในเรื่องของงานมุ่งหวังไปเรื่องของทรัพย์สินมุ่งหวังไปในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตขอให้ชีวิตของตัวเอง มีเงินมีทองตอนนี้นะคะมีความมั่นคงนี่แหละคือสิ่งที่เขาตั้งใจแต่ถ้าเป็นเรื่องของอนาคต ความรักเขายังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยนะคะเขาไม่ได้คิดไปถึงขั้นที่ว่าวางวาดแผนการอะไรไว้สวยมากมายนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งจบมากับคุณมา ก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเบื่อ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 ความรักขอเว้นระยะห่างเรื่องของความรักขอลุยงานอย่างเดียวจริงๆนะคะนี่ก็คือความในใจของเขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มนะคะแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มของคุณนะคะ โอ้ อาจจะเป็นเพราะว่าศักดิ์ศรีด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณโดนปรามาสไว้ด้วยหรือเปล่า นะคะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าโอเคตัดสินใจแล้วล่ะ ตัดสินใจแล้วต่อให้มันมีใจให้ยังไงก็ตามต่อให้เสียใจยังไงก็ตามเราก็เชื่อว่าคุณตัดสินใจแล้วอะที่จะไม่หันหลังกลับไปอะคุณเลือกที่จะเดินหน้านะคะถึงแม้ว่าในใจของคุณจริงๆแล้วคุณก็ยังมีใจ นึกถึงเราเชื่อว่าคุณห่างกันมาเนี่ยแต่ใจของคุณอะ คุณนึกถึงหรือแม้แต่กระทั่งว่าอยู่ดีๆช่วงนี้คุณมานึกถึงก็ได้แต่ต่อให้คุณคิดว่าคุณนึกยังไงต่อให้คุณรักเขายังไงต่อให้คุณมีใจอยู่กับเขายังไง อย่างน้อยๆตัวตนของคุณคุณก็ไม่หวนที่จะกลับไปอยู่จุดเดิมอยู่แล้วนะคะเพราะการกลับไปอยู่จุดเดิมอ่ะมันก็น่าจะเข้ารอยอีหลอบเดิมไหมหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสายไปแล้วเพราะคุณได้ยื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วคุณได้ยื้อกับความรักครั้งเนี้ยมาสุดกำลังละจนคุณแบบว่าไม่เอาละฉันไม่ยื้อละฉันจะเลือกเดินหนทางใหม่ฉันจะเลือกเริ่มต้นใหม่กับชีวิต นะคะแล้วคุณก็ยังมีความหวังอะเรามองว่าคุณยังมีความฝันยังมีความหวังว่าสักวันเดี๋ยวคุณจะได้เจอความรักที่มันลงตัวเองความรักที่ว่าเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่ดีงามเองคุณจะได้พบเจอคนดีๆเองนี่คือสิ่งแนวโน้มของคุณที่คุณกำลังคิดแล้วก็ตัดสินใจอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยกับปัญหา ต่างคนเราเชื่อว่าต่างคนต่างก็สู้กับปัญหามาแหละนะคะตรงนี้แต่ตัวเขาเองต่างหากที่ว่าก็ขอพักจริงๆในเรื่องราวของความรักเจ็บมาเยอะละปัญหาโดนมาแยะละ ปัญหาจากฝ่ายชาวตุลกระทำก็ได้นะคะตรงนี้ต้องไปสลับกันนะคะต้องไปสลับตำแหน่งกันเอาเองเขาบอกว่าเขาก็ขอพักเหนื่อยแล้วพักใจแล้วค่ะปิดหวังมานะคะหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองดีกว่าบูไพ่เยอะแยะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ นะคะ ผลสรุปสุดท้ายแล้วแนวโน้มของเขาเขาก็จะหาทางออกด้วยตัวของเขาเองถึงแม้ว่าใจของเขายังรู้สึกว่าเขาเสียใจถึงแม้ว่าใจของเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมหมดกำลังใจอะไรก็ตามนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็รู้ตัวว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีการจืดจางกันมันมีการเบื่อหน่ายกันมันมีการยื้อกันนี่คือประเด็นนะคะคือประเด็นที่ว่าต้องมีทางออกต่างคนต่างมีทางออกตัวตนของคุณคุณก็อาจจะรู้ว่าพอนานเนิ่นนานไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นส่วนตัวเขาเขาก็รู้นะคะแล้วที่สำคัญมันน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ให้ความชัดเจนกันและกัน เป็นความรัก คบกันแต่ไม่ให้สถานะนะคะยังไม่มีอะไรยึดติดยังไม่มีอะไรเป็นคำชี้ชัดว่าโอเคอนาคตจะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณนี้นี่คือสาเหตุหรืออีกหนึ่งสาเหตุก็คือหนึ่งมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาท้อที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจนต้องตัวเองต้องมีทางออกให้ได้นะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าบทสรุปของชาว ราศีตุลสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ตัวตนของคุณน่ะนะคะตัวตนของคุณเราเชื่อว่าคุณก็รู้บทสรุปของคุณเลยก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งมันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้ก้าวหน้ามันไม่ได้คืบหน้ามันก็เป็นสาเหตุด้วยแหละนะคะแต่ตัวตนของคุณก็ไม่เคยที่จะหยุดอยู่ตรงนี้เราก็มองว่าตัวตนของคุณคุณก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยค่ะคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่มีความรักกันจริงๆขอแค่มีความรักขอแค่มีใจให้กันหรือแม้แต่กระทั่งกับเขาว่าคุณอาจจะคิดว่าโอเคกับเขาไม่สุขสมหวังคุณอาจจะแค่ว่า อย่างน้อยๆครั้งหนึ่งก็เคยมีใจให้กันมีความผูกพันกันนะคะไม่ต้องอะไรมากมายส่งใจไปถึงก็พอแล้วนะคะอะไรประมาณนี้แต่เราบอกได้เลยในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงกันหนึ่งเลยนะอาจจะเพราะสาเหตุหนึ่งความรักที่มันไม่ไปไหนความรักที่มันหยุดอยู่กับที่แล้วก็เป็นความรักที่มันจืดจางนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณพยายามหาทางออกละนะคะแล้วเราก็มองว่าทางออกของคุณอ่ะ คุณไม่ต้องการอะไรมากมายคุณอยากจะได้คนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆขอแค่มีใจรักก็พอนะคะนี่ก็คือบทสรุปทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคนโสดบ้างจะเป็นยังไง มาดูคนโสดกันนะคะ คนโสดค่ะชาวราศีตุลค่ะ คนโสดจริงๆเรามองว่าคุณน่าจะช่วงนี้น่าจะมีความรักครั้งใหม่หรือมีใครใหม่เข้ามาแล้วนะเพียงแต่ตัวตนของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่หรือเปล่าเอ่ยนะคะยังไม่ใช่ในลักษณะที่ว่า มันยังไม่คลิกอ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะอยากจะได้คนที่ใช่กว่านี้อะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าอดีตก่อนหน้านี้คุณเคยผิดหวังกับความรักมาตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะแต่เราก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณอาจจะได้พบความรักที่ดีงามความรักที่มัน เรามองว่ามันน่าจะมีอะไรที่ว่ามันเป็นคู่จริงๆอ่ะเป็นแฟนจริงๆอ่ะนะคะคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งมาในลักษณะที่ว่าเกื้อกูลก็ได้นะคะน่าจะเจอคนที่หนึ่งอย่างน้อยๆต้องใจดีแหละสองอย่างน้อยๆก็ฐานะการเงินการงานเขามั่นคงมากๆนะคะเร็วๆนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชีวิตของคุณเช่นกันก็ได้นะคะคุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะของชาวราศีตุล หรือ ก่อนหน้านี้ใครคิดว่าไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอนะคะยังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอแต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์ใจของคุณอะ คุณอยากจะชัดเจนกับตัวเองอะเรามองว่าคุณอยากจะชัดเจนกับตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณนะ มันมีเรื่องราวของบางครั้งบางคราวชาวราศีตุล ถ้าไม่ใช่อ่ะมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันถอดใจหรือเปล่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนิ่งหรือเปล่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปิดกั้นหัวใจไหม แต่เราก็ยังเห็นว่าชาวราศีตุลคนโสด ช่วงนี้น่าจะมีใครเข้ามาหาคุณนะ เนี่ยค่ะรู้สึกว่าฟ้องมา2รอบแล้วคุณน่าจะได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่ได้เต็มร้อยสำหรับคุณซะทีเดียวการเต็มร้อยตรงนี้อาจจะไม่ถูกใจคุณซะทีเดียวแต่มาในลักษณะที่หนึ่งอย่างน้อยๆก็ คู่ควรนะคะอย่างน้อยๆก็คู่ควรดีกว่า ชาวราศีตุลหลายๆท่านคนโสดตอนนี้คิดอย่างเดียวในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะบางท่านอยากจะได้ความสำเร็จ บางท่านอยากจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะเรื่องของความรักหลายๆคนที่เป็นคนโสดเนี่ยเราเห็นว่าบางท่าน ขอพักเบรกอะนะคะเหมือนกับคุณยังไม่พร้อมอะไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะแต่เราเห็นว่าคุณน่าจะได้โอกาสมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาแล้วนะคะนี่ก็คือคนโสดทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเจอก็เจอคู่ดีเลยอะค่ะชาวราศีตุล คู่ดีตรงนี้ทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิด้วยนะคะ อาจจะมาเติมเต็มคุณก็ได้นะจะทำให้คุณหายเศร้าก็ได้นะคะชาวราศีตุลแน่ๆจริงๆแหละเขาอาจจะมาในลักษณะ เรียกว่า มาเติมเต็มคุณอะนะคะเติมเต็มในลักษณะที่ว่าทำให้อาจจะทำให้คุณเปิดใจได้บ้างหลังจากที่คุณปิดกั้นใจหลังจากที่คุณสเปคสูงอะไรประมาณนี้แต่อย่างน้อยๆชาวราศีตุลคนโสดตอนนี้ มันเป็นช่วงของเวลาเปลี่ยนแปลงของคุณจริงๆนะคะมันเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจริงๆจากการที่คุณเคยเป็นคนเก็บตัวจากการที่คุณเคยเป็นคนสเปคสูงจากการที่คุณเคยเลือกมากนะคะไม่สนใจเพราะว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องของความรักมาแต่ตอนนี้ต่อให้คุณพยายามปิดกั้นตัวเองยังไงคุณก็ต้องได้พบเจอความรักเขาบอกว่ายังไงคุณก็ต้องได้พบเจอคู่อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละนะคะอยู่ที่ว่าคุณอาจจะยอมรับความจริงได้มากขนาดไหนเพราะว่าคู่ของคุณเข้ามาน่ะแต่บางท่านไม่สนใจสักเท่าไหร่อ่ะบางท่านแอบปิดกั้นตัวเองหน่อยๆอ่ะก้มหน้าก้มตาทำงานเพราะว่าใจของคุณเนี่ยคุณไปคิดถึงใครบางคนเท่านั้นเองนะคะของชาวราศีตุล เหมือนกับพอคิดแล้วคุณทำให้คุณถอดใจไหมคุณไม่ได้ไปคิดถึงเขาอะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่าพอทำให้คุณไปคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา มันยิ่งทำให้คุณเหมือนกับว่า หมดแรงอะนะคะหมดแรงหมดกำลังใจอย่าหมดแรงอย่าหมดกำลังใจค่ะเขาบอกมาว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์สำหรับคุณนะคะที่ผ่านมามันได้ผ่านพ้นไปแล้วแล้วชีวิตของคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงแล้ว สิ่งดีๆกำลังเข้ามาคู่ดีๆกำลังเข้ามาตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของงานแต่ถ้าเรื่องของงานนะคุณดีขึ้นอยู่แล้วเรื่องของงานคุณมีความสำเร็จนะคะอยู่ดีๆชีวิตของคุณนะมันหลุดจากอุปสรรคต่างๆ ตอนนี้ค่ะนะคะอย่างน้อยๆเขาก็บอกมาว่าคุณต้องได้พบเจอคู่นะคะได้พบเจอแฟนอยู่ที่ว่าคุณต้องเปิดใจตัวเองด้วยอย่าพยายามปิดกั้นตัวเองนะคะคุณได้พบคนดีด้วยเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยแต่เรามองว่ามันไม่ใช่เข้ามาในลักษณะแค่คนผ่านมาผ่านไปนะ เข้ามาในลักษณะที่ว่าเป็นโอกาสที่คุณจะต้องยังไงก็ต้องได้เจอแล้วเราก็มองว่าเป็นการได้เจอคู่ในลักษณะที่อย่างน้อยๆดีงามอย่างน้อยๆ พื้นฐานความมั่นคงอะไรเขามีมาอยู่แล้วนะคะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวราศีตุลนะโอกาสมาเรียบร้อยแล้วนะคะความรักครั้งใหม่กำลังเข้ามานะคะอาจจะทำให้คุณหายเศร้าหายเหงาก็เป็นไปได้ด้วยนี่ก็คือ ขอดูหน่อยนี่ก็คือ เรียกว่าอะไรดีเอ่ย เรื่องราวความรักของชาวราศีตุลนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็มองว่าชาวราศีตุลถ้าคุณลองเปลี่ยนตัวเองลองปรับเปลี่ยนความคิดลองปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะลองปรับจูนตัวเองสมัยจูนมาอยู่ในโหมดชาวตุลคนเดิมใหม่นั่นแหละค่ะคุณจะได้พบรักแล้วโอกาสมาให้คุณเรียบร้อยแล้วถึงคราวเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนถ้าคนเก่าที่จบมายังไงก็ไม่ใช่มันได้เปลี่ยนแปลงจริงๆความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณนี่คือคนโสดนะคะเดี๋ยวมาดูว่า คำแนะนำคนโสดสิ เขาบอกมาว่าเมื่อทุกอย่างในอดีตที่มันเป็นปัญหาที่ว่ามันแย่ๆนะคะถ้าคุณลืมมันหมดได้ แล้วตอนนี้แหละโอกาสจะมาให้มาหาคุณแล้วนะคะโอกาสเนี่ยความสุขอะไรเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับคุณ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหลายรอบมากเลยคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ย โอเคค่ะความสำเร็จนะคะเราลองพยายามปรับเปลี่ยนความคิดเราพยายามปรับจูนตัวเองเข้าโหมดตุลคนเดิมให้ได้นะคะ ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ใช่ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่มันจบไปแล้วนะคะแล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีตแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองความรักที่ เรามองว่าอย่างน้อยๆความรักที่คู่ควรกับคุณอ่ะกำลังเข้ามาหาคุณนะคะอยู่ที่ว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ คุณอาจจะได้พบรักที่ทำให้ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆ ความรักครั้งเนี้ย นะคะอย่างน้อยๆ เขาก็มาเติมเต็มคุณนั่นแหละอย่างน้อยๆเขาก็มาเกื้อกูลคุณนั่นแหละนะคะอยู่ที่คุณนี่แหละนะคะต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่คุณเพราะรู้สึกว่าใบสรุปขนาดสรุปเขายังฟ้องมาว่าอยู่ที่คุณคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยคุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ด้วยนะคะคุณต้องยอมรับความจริงด้วยหาทางออกให้กับใจตัวเองให้ลืมเรื่องราวในอดีตแล้วก็ลุกขึ้นใหม่นะคะลุกขึ้นใหม่โอกาสยังไงก็มาหาคุณคู่คนใหม่ก็ต้องเข้ามาความรักครั้งใหม่ไงก็ต้องเข้ามา นี่ก็คือเรื่องราวของความรักของชาวราศีตุลนะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปความรัก ธาตุลม ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะมีความสุขมากๆท่านใดที่โสดท่านใดที่เหงาออกไปข้างนอกเลยค่ะไปเที่ยวไปเดินเล่นไปอะไรก็ได้นะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ